เรื่องราคา
<laughs> แล้วก็ในเรื่องของราคา
ก็เป็นกันเอง
ก็ราคา Finale นี่ ทางผมนี่เหมาแพ็กเกจชุด
เป็นกันเอง
wedding ไว้พร้อมกับโปรโมชั่นก็คือถ่ายรูปพรี wedding ราคานี่ก็คือถือว่าโอเคมากเลยครับ ถ้าเทียบกับชุดแล้วก็
การให้บริการก็คือสมราคา
การให้บริการเนี่ยถือว่าสมราคามากครับผมตั๋งนะครับและแฟนผมได้ ผมประกอบอาชีพเกี่ยวกับทำธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์ วันนี้ได้มีโอกาสที่มาถ่ายพรี
ค่ะ
wedding ที่
ฟินาเล่
ฟินาเล่พนักงานบริการดีมากครับ แล้วก็รู้สึกประทับใจในเรื่องของชุด แล้วก็มี
ช่างแต่งหน้า
อะไรบ้าง
ช่างแต่งหน้าแต่งหน้าได้สวยมากค่ะ พนักงาน ทุกคนบริการดีมากๆเลยค่ะ
มีโอกาสไปถ่าย outdoor ก็ถือว่าประทับใจครับ ก็คือ มีงานบริการอยากได้รถตู้หรือว่าอยากได้ชุดแบบไหน ถ้าทางไหนช่างกล้องก็ทำงานได้ดีมากเลยครับสำหรับคนที่ กำลังมองหาก็ขอให้ฟินาเล่เป็น
อีกหนึ่ง
ทางเรื่องหนึ่งในการตัดสินใจ ที่จะหาสถานที่ในการ หาชุด แล้วก็ถ่ายพรี wedding สำหรับงานแต่งงานของตัวเองครับ
ค่ะก็ฝากแนะนำคนที่กำลังมองหา studio ที่ต้องการที่จะถ่ายพรี wedding หรือบริการครบวงจรก็แนะนำเป็นฟินาเล่ค่ะ
ครับแนะนำเป็นฟินาเล่ครับ